ลูกน้อยถูกยุงกัดจะดูแลรักษาอย่างไรไม่ให้ลูกน้อยเกิดรอยบวมแดงและรอยดำสวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะบ่อยครั้งที่ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ถูกยุงกัดเนื่องจากว่าลูกน้อยไม่สามารถป้องกันตัวเองจากเจ้ายุงร้ายได้และผิวลูกน้อยก็บอบางเวลาถูกยุงกัดเราจะสังเกตเห็นได้ชัดและก็มีโอกาสแพ้ได้สูงนอกจากนี้นะคะยุงยังเป็นพาหานําโรคร้ายอีกหลายชนิดเช่นโรคไข้เลือดออกไข้ามาลาเรียและชิคุนคุนยา คุณพ่อแม่จึงจำเป็นจะต้องดูแลและป้องกันลูกน้อยไม่ให้ถูกยุงกัดค่ะในคลิปนี้ค่ะพี่กันจะมาบอกถึงวิธีการดูแลหลังจากที่ลูกน้อยถูกยุงกัดวิธีการลดอาการบว,วมแดงรอยดำและวิธีการป้องกันลูกน้อยของเราไม่ให้ถูกยุงกัดค่ะก่อนฟังก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันค่ะ จะยุงตัวร้ายไม่เพียงแต่กัดแล้วนำเลือดของเราไปเท่านั้นยังทิ้งสารโปรตีนชนิดหนึ่งในน้ำลายที่ทำให้เรานะคะเกิดตุ่มแดงและอาการคันหลังจากที่ถูกยุงกัดโดยตุ่มแดงและคันนี้จะอยู่บนร่างกายของเราประมาณ1วันหรือในบางคนนะคะก็อาจจะนานฝันนั้นค่ะขึ้นอยู่กับการแพ้แน่นอนค่ะผิวของลูกน้อยของเราที่บอบบางมักมีอาการคันบวมแดง มากกว่าผิวของผู้ใหญ่แน่นอนค่ะเราจึงจําเป็นนะคะจะต้องดูแลลูกน้อยให้ดีหลังจากที่ถูกยุงกัดค่ะโดยวิธีการดูแลลูกน้อยหลังจากถูกยุงกัดนะคะที่พี่แกน,นํามาฝากนี้ดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกนะคะแนะนําให้ใช้น้ําสะอาดแล้วก็สบู่เด็กนะคะล้างบริเวณผิวที่ถูกยุงกัด2ค่ะใช้การประครบเย็นโดยใช้น้ําแข็งหรือเจลเย็นนะคะประครบบริเวณที่ถูกยุงกัดข้อที่3ค่ะแนะนําให้ทาบาล์มแก้คันลดอาการบว,วมแดง บริเวณที่ถูกยุงกัดบาล์มในการทาหลังยุงกัดนั้นพี่การแนะนําว่าควรเป็นบาล์มที่ปลอดภัยต่อลูกน้อยปราศจากสารเคมีผลิตจากสารธรรมชาติปราศจากสเตียรอยและสารพาราเบนค่ะอย่างบาล์มทาหลังยุงกัดอิงออร์แกนิกตัวนี้นะคะพี่กันแนะนําเลยค่ะเนื่องจากว่าผลิตจากสารสกัดธรรมชาติปราศจากสารสเตียรอยปราศจากพาราเบนปราศจากสารเคมีอ่อ,อนโยนต่อผิวรูปผ่านการรับรองจาก USDA ประเทศสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญค่ะยังช่วยลดอาการบวมแดงอาการคันอาการแพ้น้ำลายหลังจากถูกยุงกัดน,นะคะทำให้ลูกน้อยของเรานะคะไม่เกาหรือว่าไม่คันบริเวณที่ถูกยุงกัดตอบโจทย์มากๆค่ะข้อที่4ี่ค่ะในกรณีที่ลูกของเรามีการแพ้น้ำลายยุงอย่างรุนแรงนะคะให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการดังต่อไปนี้ค่ะบริเวณที่ถูกยุงกัดหรืออวัยวะที่ถูกยุงกัดมีลักษณะบวมแดงอย่างเห็นได้ชัด ลูกมีไข้มีการปวดเมื่อยตัวเปวดหัวหรือต่อมน้ำเหลืองโตนะคะแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปพบแพทย์ค่ะข้อที่5ค่ะเพื่อลดปัญหารอยดำหลังจากที่ถูกยุงกัดนะคะนอกจากคุณพ่อคุณแม่จะต้องปฏิบัติตามข้อ1่ถึงข้อ3ที่พี่การแนะนำไปแล้วนะคะล้างแผลบริเวณที่ถูกยุงกัดด้วยน้ำสะอาดและสะบู่คบเย็นและทาบามอิงออกินิกแล้วคุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลไม่ให้เกิดรอยดำโดยการ ัดเล็บของลูกให้สั้นค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเกาบริเวณแผลที่ถูกยุงกัดจนเกิดเป็นแผลและเกิดรอยดําขึ้นมาจากนี้พี่กันยังแนะนําให้คุณพ่อคุณแม่นะคะใช้เจลลดรอยดําเมลาคิดอิงออร์แกนิกตัวนี้นะคะจะช่วยลดรอยดํารอยแดงการถูกยุงกัดได้เป็นอย่างดีค่ะโดยคุณพ่อคุณแม่นะคะทานะคะหลังจากที่รอยบวมเริ่มยุบค่ะเราก็ทาตัวเจลลดรอยดําเมลาคคิดของอิงออร์แกนิกได้เลย พอจะทราบการดูแลลูกน้อยหลังจากถูกยุงกัดกันไปแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่สําคัญค่ะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะควรจะปฏิบัติก็คือการป้องกันลูกน้อยของเราค่ะไม่ให้เกิดการถูกยุงกัดค่ะที่การป้องกันลูกน้อยของเราไม่ให้ถูกยุงกัดนะคะที่พี่แกนนามาฝากในวันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกนะคะควรมีอุปกรณ์ป้องกันยุงค่ะอุปกรณ์ป้องกันยุงที่พี่แกนจะแนะนําค่ะก็คือมุ้งลวดและมุ้งค่ะ ถึงแม้บ้านเราจะติดมุงรั่วนะคะแต่บริเวณห้องโถงซึ่งมีคนเข้าออกหลายครั้งยุงอาจเล็ดลอดเข้ามาในบ้านได้ค่ะหากลูกน้อยนะคะต้องนอนบริเวณห้องโถงในช่วงกลางวันพี่กันแนะนําว่าให้คุณพ่อคุณแม่กางมุงครอบให้กับลูกน้อยด้วยค่ะข้อที่2ค่ะสวมเสื้อผ้าสีอ่อนๆให้กับลูกน้อยข้อนี้มีผลการวิจัยยืนยันแล้วแน่นอนค่ะบอกว่ายุงชอบสีเข้มมากกว่าสีอ่อนค่ะนั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่จึงจาเป็นจะต้องสวมเสื้อผ้าสีอ่อนๆให้กับลูกน้อยที่3ค่ะ หลีกเลี่ยงการพาลูกนะคะหรือว่าให้ลูกนอนในที่มุมอับมืดและหลีกเลี่ยงการพาลูกน้อยทั้งนอกบ้านช่วงหัวค่าหรือว่ารุ่งสางค่ะและข้อที่4นะคะเมื่อจําเป็นนะคะที่จะต้องพาลูกน้อยออกนอกสถานที่ค่ะคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะพาลูกน้อยไปเที่ยวบ้านคุณตาคุณยายหรือว่าบ้านพักต่างอากาศค่ะดังนั้นค่ะสถานที่ที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่าป้องกันยุงได้นะคะพี่กันแนะนําว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้โรชั่นกันยุงให้กับเด็กค่ะวิธีการเลือกโรชั่นกันยุงสําหรับเด็กนะคะแน่นอนค่ะจะต้องผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ100เอร์เซนตไม,ม่สาร D E E T ซึ่งเป็นอันตรายต่อเด็กและเนื่องจากลูกน้อยชอบเอามือเข้าปากอมนิ้วอมมือนะคะโรชั่นทากันยุงของเด็กควรม,มีส่วนผสมเป็นฟูดเกรดค่ะเพื่อป้องกันเวลาที่ลูกน้อยของเรานะคะเอามือเข้าปากจะได้ไม่เป็นอันตรายค่ะอิงออร์แกนิกนะคะก็มีโรชั่นทากันยุงที่ตอบโจทย์คุณแม่นะคะ ซึ่งปัสจากสารตะลายทําจากสารสกัดธรรมชาติการรับรองจาก USDA ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถทานในลูกน้อยอายุ3เดือนขึ้นไปค่ะซึ่งนะคะพี่กันจะบอกว่ากินนะคะหอมตะไคร่อ่อนๆค่ะแล้วก็โลชั่นจะเป็นเนื้อบางๆแบบนี้นะคะทาแล้วหอมชื่นใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ปลอดภัยกับลูกน้อยและมีส่วนผสมที่เป็นฟู้ดเกรดคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะเวลาที่ทาแล้วลูกน้อยนะคะ จะเอามือเข้าปากหรือว่าอมนิ้วค่ะชั้นทากันยุงอินทรียกนะคะทาแล้วอยู่ได้นานถึง3-4ชั่วโมงค่ะแล้วก็สามารถทาได้บ่อยๆตามที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการค่ะวิธีการป้องกันข้อที่5ค่ะกําจัดแหล่งเพาะพันยุงนะคะต้องคอยฟ้ัมนะคะกระถางล้อรถนะคะกระป๋องกระมังต่างๆไม่ให้มีการเกิดน้ำค้ังค่ะแล้ในอุปกรณ์ที่ใส่น้ําที่ไม่มีฝาปิดเช่นในอ่างบัวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งต้นไม้ที่มีใบใหญ่ๆแล้วมีน้ําขังตามซอกค่ะที่บ้านพี่กันมีเยอะเลยนะคะพี่กันก็ใช้วิธีการใช้ทรายอเบดหยอดเข้าไปค่ะค่ะก็จบลงแล้วนะคะสําหรับวิธีการดูแลลูกน้อยเมื่อถูกยุงกัดค่ะว่าจะดูแลอย่างไรนะคะเพื่อไม่ให้เกิดรอยแดงรอยดําบนผิวของลูกรักของเราค่ะที่สําคัญเราก็อย่าลืมป้องกันไม่ให้ลูกน้อยถูกยุงกัดด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ